สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำ แยมมะม่วงหาวมะนาวโห่กันเลยครับไปดูกันเลย ขั้นแรกเนี่ย เราก็ต้องเตรียม มะม่วงหาวมะนาวโห่ เยอะมาก ขั้นที่สองนะครับ เราก็ หั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ขั้นที่สามเราก็ต้อง แคะเม็ดออก จากนั้นก็ นำไปปั่นนะครับ ก็เราก็มาลุยกันเลย
ขั้นตอนต่อไป นำมาปั่น
ทุกคน ตอนนี้เราก็นำ
ถ่ายรูปไว้ติดแม่ด้วยสิ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราปั่น มากวนนะคะ เพื่อจะทำเป็นเพื่อให้มันเป็นแยม มะม่วงหาวมะนาวโห่ กวนต่อไปค่ะท่านผู้ชม
อ่ะเราไปถ่ายในกระทะเด้อ
โอ๊ยโอ๊ยมันกระเด็นใส่มือค่ะ ท่านผู้ชมมันกระเด็นใส่มือค่ะ โอ๊ยร้อน ท่านผู้ชมน่ากลัวมากตัวนี้ มันน่ากลัวมากท่านผู้ชม มันกระเด็น
ไปแรง ถ่ายมาไกลๆ
เว้ย
ถ่ายเห็นแม่ด้วยสิ
โอ๊ยโอ๊ยมันกระเด็นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราต้องหลบแล้ว โอ๊ย